อ่ะ โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมลูกของเจ้า แสนรักนะครับแสนรักแม่เป็นบิ๊กกัฟ บิ๊กกัฟอะไรเนาะผมก็ลืมอีกแล้ว <laughs> อ่ะโอ้ย ตัวนี้นะครับ จะมาทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่ พ่อพันธุ์รัก ตอนนี้ผมมีตัวผู้ก็คือนี่นะครับ แสนรักบิ๊กกัฟนะครับ จะมาผสมกับแม่แดงแลมโบเยียก้าวหน้านะครับ แล้วก็มีดำเทพลีลานะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ลูกสาวปลาเกียวนะครับ ตอนนี้มีแม่อยู่สามแม่นะครับ ที่จะรอผสมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์รักนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็อายุประมาณสามเดือนนะครับ ยังไม่ไปถึงไหนนะครับ สามเดือนนะครับ รออีกจักหน่อย ตอนนี้ก็ปล่อยเลี้ยมยาไปก่อนนะครับนี่ แต่พอเป็นหนุ่มเป็น ไดผสมนะครับ ก็รู้เรื่องนะครับนี่ แสนรักนี่จะเป็นไก่ปีกใหญ่นะครับ มาผสมกับ บิ๊กกัฟนะครับ โครงสร้างกระดูกโครงสร้างนี่ โอ้มีแต่ลำหนักๆนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับ อยากจะแบ่งทายาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแบ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ยังรออยู่นะครับ รออายุรอได้ผสมนะครับ เปิดแบ่งแน่นอนนะครับนี่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ตะมินิฟาร์มนะครับ